นูนิ่ม ช่วยพ่อซักผ้า เอาผ้าใส่
เต็ม เอาผ้าไว้ล่วง
แต่พ่อเก็บเองค่ะ ถุงเท้า
ล่วงนะ
เอาผ้าใส่เครื่องซักผ้าค่ะ
อย่าเอาเอาอะไรเนี่ย
<laughs> เด้นูนิ่มเก่งมากเล
ของพ่อ
ย ค่ะ
ว่ากันหนี ไอ้
น้อง
กางเกงของหนูนี่
เมื่อกางเกงของนูนิ่มน่ารักจัง
มีอันนี้ด้วยมีไอพีด้วย
เหรอ
อันนี้ของพ่ออีกเอ้ยไม่ใช่ของแม่ไม่ใช่ อันนี้ของหนูไม่ใช่ของพี่แน่
เหรอ นูนิ่มช่วยพ่อ
โอ้ยของแม่
นี้จะซักผ้ากันค่ะ
สวย เอ้ยของพี่นี่ก็อีกเอ้ยของหนูนิ่มอีกแล้ว
อ๋อน้องนุ
ดูกางเกงหนูนี่สิ
นูนิ่มเยอะจัง
แค่ ก็นี่เป็นเพื่อนพี่นี่ ต้องช่วยซักผ้า หนูนิ่มได้ผ้าหนูหนูนิ่มได้ตามไปซื้อขนมนะซักผ้าเก่งอะ
ใช่ค่ะ
ได้ตามไปซื้อของเล่นกับขนม
โอเคค่ะ หนูนิ่มเก่งช่วยพ่อซักผ้า
พ่อเอาตัง เดี๋ยวหนูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อให้ตามไปซื้อขนมกับของเล่น หนูนิ่มเก่งอ่ะแม่จะให้
หนูนิ่ม หนูนิ่มเก่ง
แล้วแล้วแม่แล้วเราไปซื้อตังกับขนมไหมคะ ขอตังค์ได้ไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
อืมพ่อพูดสิพ่อพูดสิต้องซักผ้าก่อน
ค่ะ ต้องซักผ้าก่อน ช่วยพ่อซักผ้าก่อน
เดี๋ยวค่อยเอาตังค์ไปซื้อขนม
ค่ะ
หนูนี่ต้องซักผ้าเก่งๆ
ซักผ้าเก่งๆ
ซักผ้าไม่มีประโยชน์
เก่งมาก
นะคะ
นะคะ
โอ้โอ้ย ปลามันเซล
โอ้โห
โอ้ยที่มันเป็นที่มันเป็น ไม่ใช่
คืออะไรแบบเซลใครคะ
ไม่ใช่ที่มันเป็นอันนี้เหมือนกันเนี่ย เนี่ย
เป็นอะไรคะ
เนี่ยที่มันเป็นเหมือนกัน
นะ
โอ้ยของแม่อันใหญ่จัง
น้องแม่อันใหญ่จัง
ก็มันร่วงหรอก ของแม่เอ้ยอะไรหนูเหรอ ไอ้จี เราให้มันหมดก่อน
หมดยัง
โอ๊ย
<laughs> อ้าวใส่เร็ว หมดยัง
ยังไม่หมด
หมดยังคะ ถึงไหม
หมดแล้ว
หมดแล้ว เนาะโน่นนี่ปีนขึ้นโต๊ะ
เย้
เก
เต็มแล้ว
่งเก่งแล้ว
ปิดแล้ว
น้องนิ่มช่วยพ่อซักผ้า
พ่อปิดแล้ว
แค่นี้นะคะ
ปิด
น้องนิ่มจะซักผ้าแล้ว
ปิดปิด หนูปิดเอง
อ้าว
กดตรงไหน
นิ่มสวัสดีค่ะ บ๊ายบายก่อน
พ่อตัดตรงไหน หนูกดได้ไหม
โอเคค่ะเดี๋ยวพ่อกดให้ค่ะ
โอเคค่ะ
บ๊ายบายยังคะ บ๊ายบายยัง บ๊ายบายยัง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เฮ้ย